กลับมาแล้วนะคะ เจ้าแม่แห่งตำนานแห่งการกระชากโบของวงการ Luxury of Thailand
คนโต
ว่าอุ้ยมีลูกสาวคนโต
สาวคนโต
บังคับกูสแตมป์แล้วอ่ะ มึงไม่ต้องคิดเงินเพิ่มก็ได้ทำตาแบบกวนส้นตีนแล้วก็กัดริมฝีปาก แล้วก็ดิ่งไปที่โบนะคะ แล้วก็กระชากเลยค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> กลับมาแล้วนะคะ เจ้าแม่แห่งตำนานแห่งการกระชากโบของวงการ Luxury of Thailand อันนี้นะครับก็จะเป็น episode ต่อจาก episode Goyard นะครับที่เอ็ดเคยลงไปประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะครับที่เอ็ดเคยเล่าว่าตอนนั้นพอดีเพื่อนเอ็ดมาทำงานที่ลอนดอนนะครับก็คือคุณอัญญานั่นเองนะครับคือ เป็นเพื่อนที่มาออกช่องเอ็ดบ่อยมากเหมือนนางต้องมา train งานที่ลอนดอนอะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยไปหานางที่ลอนดอนแล้วพอดีมีโอกาสก็คืออยากได้กระเป๋า Goyard มากและกระเป๋า Goyard เนี่ยคือในยุโรปอะช็อปน้อยด้วยช็อปไม่ใช่น้อยไม่พอนะยังสั่งยากอีกอย่างเอ็ดอะไปปารีสทุกปีใช่ไหมก็ไปยืนรอ หลายครั้งมากแล้วก็ส่วนมากก็คือไม่มี patience ในการรอแล้วก็รอ <laughs> บางทีรอก็จนถึงร้านแบบปิดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อะไรเงี้ยก็พอดีไปลอนดอนแล้วพอดีมีเพื่อนเพื่อน FC เงี้ยเขาแนะนำมาว่าเฮ้ยลองไปสั่งที่ลอนดอนดูคือมันจะสั่งง่ายกว่าคิวมันไม่ค่อยยาวและส่วนมากของก็เยอะถึงไม่มีของก็สั่งในใบที่เรา specific รุ่นได้ว่าเราอยากได้รุ่นไหนสีไหนได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเป็นไอเดียดีแต่ว่าลอนดอนน่ะขอเล่าคร่าวๆนิดนึงว่าราคา price range ที่ลอนดอนจะสูงกว่าที่ ปารีสเยอะพอสมควรเลยเนื่องจากเอ็ดคิดว่าหลังจากBrexit หลังจากโควิดมาครั้งปีที่แล้วที่ไปลอนดอนมารู้สึกว่าลอนดอนมันไม่ค่อย reasonable ในการไปเที่ยวอีกต่อไปแล้วเพราะว่าสำหรับนักท่องเที่ยวไทยนะเอ็ดอะส่วนตัวคือทำ tax refund ไม่ได้อยู่แล้วไงก็ไม่ค่อยกระทบอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเพื่อนๆที่มาช็อปที่กรุงที่อังกฤษอะไรเงี้ยตอนเนี้ยคือทำ tax refund ไม่ได้ cost of living แพงขึ้นเยอะมาก recession ที่ประเทศอังกฤษคือแบบ very high อะเรารู้แหละว่าของมันจะแพงขึ้นแต่เราไม่คิดว่ามันจะแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดขนาดเนี้ยคือของแพงมากที่อังกฤษอะไรเงี้ยก็เลยแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงแล้วก็ ไปทำ shopping vlog มาด้วยไปซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยว่าอะไรแต่ก่อนที่ราคามันถูกกว่าแล้วก็พอๆกันแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วที่อะไรที่แล้วแต่ที่เป็น designer item อะที่ลอนดอนจะแพงกว่าที่ยุโรป เยอะพอสมควรเลยเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอ็ดก็แบบว่าอาจจะไม่ใช่ที่ที่แบบ นักช็อปอะอาจจะอยากมาช็อปอะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็นประเทศยุโรปเนี่ยแต่ลอนดอนคือมันสิ่งที่ดีสำหรับลอนดอนคือลอนดอนแม่งมีทุกอย่างในโลกนี้คือมีห้างปังๆคือ3ห้างก็คือมี Selfridges มี Harrods Harvey Nichols มี Liberty อะไรเงี้ยคือห้างปังๆ stand alone shop อย่าง Hermes เนี่ยมี5ช็อปลอนดอนน่าจะเป็น top 3อะ top 1 number 1ในใจเอ็ดเลยแต่ตอนนี้คือในเรื่องของราคามันอาจจะแบบว่า เอ็ดว่าเรื่องของราคามันก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะในการตัดสินใจในการซื้อสินค้าแต่ละสิ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกนี้แบบราคามันก็แรงแล้วเอ็ดจะมา unbox เลยละกันว่าซื้ออะไรไปเอ็ดที่บอกว่ามึงคุยมา10นาทีแล้วยังไม่ได้ unbox เลยก็ตำนานแห่งการกระชากโบนะคะใบนี้ก็จริงๆไป พอสั่งเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย รอไม่นานนะรอประมาณ2อาทิตย์เอง 2-3 อาทิตย์ไม่เกินเนี้ยแล้วก็คือตอนแรกอะเอสสั่งอีกสีหนึ่งไปแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าก็เลย โอ้ยแล้วก็มีการปรึกษามัมด้วยมัมอุ อันนี้เป็นลูกหญิงเอ็ดดี้สกุลไทยนะ
คนโต ว่าอุ้ยมีลูกสาวคนโต
ลูกสาวคนโต
เนื่อง
และนี่ไม่ใช่เพื่อนสกุลไทยนี่เป็นเอ็ดดี้สกุลไทยนะครับก็ได้ DM ไปถามมัมอูว่าคุณแม่คือแบบว่าเอ็ดมีสีดำแล้วแต่อยากได้อะไรที่เป็นสีสันใบแรกของ Goyard อ่ะคุณแม่แนะนำสีอะไรบ้างคะอะไรเงี้ยคุณแม่ก็แนะนำสีนี้มาฉันก็เชื่อคุณแม่เพราะว่าใจฉันน่ะก็อยากได้สีนี้แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนที่มีกระเป๋าสีนี้หลายใบแล้วแต่ฉันก็ เปิดกันเลยดีกว่า FC ถ้าเป็นแฟนคลับเอ็ดดี้จะรู้ใช่ไหมว่าเวลาจะเราจับกล่องประมาณ 45 องศาเรามองไปที่กล้องแล้วก็ทำหน้าตากวนส้นตีนนิดนึงแบบว่าเหมือนจะเซ็กซี่แต่ทำหน้าทำตาแบบกวนส้น
ตีนแล้วก็
กัดริมฝีปากแล้วก็ดิกไปที่โบนะคะแล้วก็กระชากเลยค่ะ ผมทรงใหม่ชอบไหมคะหน้าใหม่ชอบไหมคะแค่ทำเลเซอร์กับฉีดโบท็อกเองแต่หมอแนนเขาปั้นเนียนมากเลยอ่ะมีอารมณ์รู้สึกว่าเหมือนเป็นนิรายังไงก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้นี่กลับมาเพิ่งกลับมาเยอรมันประมาณ2วัน อากาศที่นี่เน่าหนอนมากเอ็ดดี้ก็จะเสียงเป็นกระเทยนิดนึงนะ FC ก็ถามว่าเอามึงไม่ใช่กระเทยเหรอก็เป็นกระเทยอยู่แต่ว่าเสียงเรามันจะแหบแหบนิดนึงก็แหบประมาณนิราเนาะ <laughs> ก็ กล่องสีเขียวนะคะแล้วข้างในเป็นสีเหลืองสไตล์ Goyard นะอย่างนี้มันจะมีความเป็น texture ด้วยนะเราจะขูดให้ก็คือส่วนของตัวกล่องอ่ะมันจะเป็นลาย Goyard ดีเลยนะครับ ชัดๆเห็นไหมมันจะเป็นลายแบบเขาทำ pay attention to detail นะ มีเขียนอะไรไหมอยู่ข้างกล่องมีเขียนว่า make in France อีดอกขนาดกล่องยัง make in France ตอแหลมากนะคะ แกะข้างมาข้างในนะคะ เขียวเหลืองเป็นสีที่ฉันชอบทั้งสองสีเลย เป็น combination ที่ฉันชอบมาก อันนี้ขอขอบคุณเพื่อนสาวด้วยนะคะ ถ้าคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยทำให้กระเป๋ามาทันวันเกิด Eddy Voyage 365วันนี้เลยค่ะ ตอนนี้เรา Hermès อยู่นะคะ ก็อันนี้ได้ใบหนึ่งละ อันนี้ฉันซื้อให้ตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ว่าวันนั้นฟังเพลงของ Miley Cyrus เพลง Flower ก็แบบ I can buy myself flower อะไรประมาณนี้เราก็แบบ ไม่ต้องให้ผู้ชายซื้อให้ก็ได้ ฉันอยากได้อะไรฉันก็ซื้อของฉันเองชัด แต่ผู้ชายซื้อให้ก็ดีนะ <laughs> ไม่ได้ปฏิเสธ เพื่อนๆให้โอกาสเดา 10 วินาทีว่าฉันซื้อสีอะไรมา ตอนแรกฉัน สีที่ฉันตัดสินใจอ่ะมี 3 สีที่คิดนะ มีสี เหลือง มีสีเขียว แล้วก็มีสีแดง แล้วก็ตอนแรกอ่ะสั่งสีแดงไป เหลืองหรือเขียวคะ one two three อ้าว โอ้ยหอมหนังจังเลย อันนี้นะคะคือกระเป๋า Goyard Saigon Souffle นะครับ เป็นเย็บในสีเขียว เหนียวซับค่ะ อีดอกทอง ชุดเขียว กระเป๋าเขียว ขาดนาฬิกาเขียวนะ นาฬิกาเขียวมาเข้าได้เลยนะคะ ก็มันจะมีป้ายนี้เขียนมาว่าเป็น อะไรวะ Crocheted Textile Calf Skin Leather Calf Skin Lining Made in France อีป้ายเนี้ย ติดมาทำไมก็ไม่รู้ดูไม่แพงเลย ดู cheap พูดตรงๆ เขียนให้เป็น guidebook มาดีกว่า เนาะ แล้วก็ที่ชอบคือชอบไอ้เนี่ยไอ้ผ้าสักหลาดเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบเนาะ สี ไม่รู้ว่าแสงมันจะเริ่มหมดแล้วว่าไม่รู้ว่าแสงมันจะสวยอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเอ็ดก็จะรีบคุยนะคะ ข้างในก็นี่ signature ของ Goyard เลยเป็นสี เหลือง เขียวเหลือง แล้วก็มี leather care ป่ะ ซึ่ง ซื้ออะไรได้มาไม่เคยอ่านเลย Thank you for your interest in Maison Goyard, a French independent truck maker มากกว่า 200 ปีแล้วอะ19 1792 Heritage นี่ ให้ดูชัดๆ สวยจึ้งปะ สวยจริงไม่อิงออนในความเงาของไอ้นี่ปะ เห็นความเงาของอันนี้ปะ Canvas นะครับ แล้วก็ ตะเข็บได้อะดูตะเข็บได้ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังเป็นการ paint มืออยู่หรือเปล่านะ เอ็ดว่าน่าจะไม่ได้ paint มือแล้วล่ะ Goyard เห็นปะ Paris Made in France นี่เห็นไหมเอ่ย แล้วก็เป็นช่องอย่างนี้แล้วก็มีอะไรด้วยข้างใน ข้างในเป็นหนัง calfskin นะครับ เป็นหนัง calf ที่มี grain ซึ่งน่าจะทนต่อการ scratch พอสมควร แล้วก็มีช่องหนึ่งก็คือเรียบๆเลย สีแดงไปแล้วแบบ คือเห็นในรูปบน IG สีแดงมันสวยมาก แต่พอมาคิดดูแล้วแบบ อีดอกแต่งตัวไงวะ <laughs> คือแบบสีแดงคิดว่าไม่น่าจะแต่งตัวยากแหละ แต่ว่าเคยมีกระเป๋าสีแดง แล้วไม่เคยใช้เลย ก็เลยแบบลำบากใจก็เลยแบบเอาสีเขียวแล้วกันเพราะรู้สึกว่าสีเขียวใช้ง่ายแล้วเราใช้บ่อยแล้วเราเคยเห็นรีฮันน่าสะพายใบเนี้ย เลยทำเจริริเนี่ยทำให้ฉันแบบ คือมันเป็นภาพจำของเราว่าไส้งอนเย็บในเราจะสั่งสีนี้ เพราะว่ายายรีฮันน่าฉันเห็นยายริริสะพาย แล้วมันดูเก๋มาก แล้วก็ที่ลอนดอนมันจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ถ้า you สั่งอ่ะ you สั่งเป็นเขาเรียกว่าอะไร special order ก็คือเป็นกระเป๋าของ you ได้ แต่ว่า you ต้อง stamp เป็น initial อาจจะเป็น stamp เป็นชื่อ หรือ stamp เป็นแตดอะไรก็ได้แต่เอ็ดเลือกที่ stamp เป็นหัวใจ ซึ่งตัวเนี้ยไอตัว initial เนี้ยเขาคิดตัวละ 80 พาว แล้วพอมันสแตมป์ออกมาแล้วมันดูตลกอ่ะ <laughs> ฉันว่าโคตรเหี้ยเลยบังคับให้เราสแตมป์อ่ะเราเข้าใจนะ เพราะว่าเขาอาจจะป้องกันการที่แบบคนสั่งแล้วเอาไปขายอะไรเงี้ย เราเข้าใจเข้าใจได้ แต่ว่ามึงบังคับกูสแตมป์แล้วอ่ะมึงไม่ต้องคิดเงินเพิ่มก็ได้ สแตมป์มาคิดเงินเพิ่มตัวละ80 พาว สมมติชื่อเอ็ดดี้ใช่ไหมสี่ตัวก็8 4 3 2 320 พาว มันใช่เรื่องป่ะหนึ่งคือเราไม่อยากจ่ายเพิ่มสองสแตมป์ออกมามันใช่ดูสวยป่ะ มันดูเหมือนเป็นรอย fall out มากกว่า เราก็เลยแบบอารมณ์เสียนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไร แต่มันเป็นรูปหัวใจก็โอเค แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันเห็นนะมันเหมือนแบบ แม้ว่ามันจะเป็น blind stamp ก็เหอะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นจุดล่อสายตาเราว่าแบบ เข้าใจอารมณ์กระเทยปะกระเทยเห็นอะไรเงี้ยกระเทยก็รู้สึกว่า ถ้าเราชอบอะไรเรียบๆที่มันคลาสสิกคลาสสิกไงเราจะไม่สแตมป์หีสแตมป์แตดอะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือแบบมันสแตมป์เข้าไปเราก็แบบโอเค I can live with it แล้วมันมากับแล้วก็อะไรมี shoulder strap ด้วย ซึ่ง shoulder strap ก็จะเป็นสีที่ เราสั่งสีอะไรไปมันก็จะเป็นสีนั้น งานดีนะของ Goyard เห็นปะ stitch ตรง stitch ก็จะมีความเป็น Hermes นิดนึง in term of ความเบี้ยว จะเริ่มเบี้ยว ต้องเบี้ยวนะคะ ของแท้ ถ้าของแท้ต้องเบี้ยวนะคะ เห็นปะมันจะเขียนว่า Goyard Paris คือเขาให้สายมาค่อนข้างยาวแล้วมันปรับได้อะพอสะพายออกมา อันนี้คือ length ยาวสุดที่จะสะพายนะ มันก็กำลังแบบอยู่ลงมาใน position ของ body ที่ค่อนข้างโอเคอะเอ็ด happy นะ happy มากสำหรับชะนีตัวเล็กเอ็ดว่ามันก็ Usable อะสามารถแบบสะพายได้อะไรเงี้ยเพราะมันปรับสายให้สั้นได้อะไรเงี้ยนี่ถ้าสะพายสั้นมันก็จะเป็นเหมือนแบบขึ้นมาตรงราวนมเลยอะถ้าเป็นใส่ไม่ใส่แจ็คเก็ตใส่เป็นเสื้อยืดอะอาจจะสะพายสไตล์นี้ได้อยู่นะก็เก๋อยู่แต่ว่าถ้าใส่เป็น blazer หรือใส่เป็นแจ็คเก็ตอะมันก็สะพายอย่างนี้มันก็จะดูตลกนะคะ เก๋ๆเนี่ยมาดูอะไรที่เป็นลาย monogram บ้าง ก็เอาอยู่เห็นไหมใส่แจ็คเก็ต เท่ๆ ถ้าเป็นงาน professional นะครับ ทานอาหารแบบไปร้านอาหารแบบหรูมิชลินสตาร์อะไรเงี้ย ก็เอาอยู่นะ ก็คือถอดสายออกแล้วก็ถือเป็นกระเป๋าถือเนี่ยเก๋ๆ เหมือนสไตล์แบบ mini Kelly เนาะน่ารักดีเห็นปะชมพูเขียวเข้าอยู่นะเว้ย เห็นปะเห็นไหมวันสบายๆใส่สเวตเตอร์ตัวเดียวยังแบบกระเป๋าจึ้งๆก็คือจึ้งอ่ะเห็นปะดูดิ ดูเองแล้วกันจากตาอีดอกไม่ต้องให้อธิบายตลอดเวลาไหมเห็นไหมน่ารักดีอ่ะเนาะข้อดีข้อเสียของใบนี้เหรอ สวยอะยังหาข้อเสียไม่เจออะ overall แล้วงานมันดูแบบเนียบมากเลยอะงานดูละเอียดมากเลยนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าที่น่าจะใช้ง่ายมีแต่คนบอกว่ามันเปิดปิดยากแต่เอ็ดว่าไม่นะเมื่อกี้ลองเอาไปใช้ในเมืองดูอะไรเงี้ยก็ เปิดปิดไม่ได้ยากมากแล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นรุ่นที่เป็นไส้งอนที่มันเป็นรุ่น structure อย่างเงี้ยข้างบนมันจะเป็นหนังเรียบมันจะ scratch ง่ายมากเอ็ดแอบต้องระวังแต่อันเนี้ยมันเป็นข้างบนมันเป็นหนัง grain ถ้ามันเป็นรุ่น soft เนาะก็เอ็ดว่ามันค่อนข้าง anti scratch ได้พอสมควรเลยแล้วก็ใช้ง่ายกว่าเพราะว่ามันมีความแบบมันมีความ boy มันมีความ relax มันมีความแบบสบายๆกว่าไอ้รุ่น structure อ่ะมันดูคุณนายน้อยกว่ารุ่นเนี้ยน่าจะใช้ง่ายกว่าก็ ถูกจริตเราเลยเนาะเวลาแบบ ไปงานทอดกฐินทำบุญผ้าป่าเนาะแล้วก็ไปงานแบบ <laughs> ถือไปได้เนาะสวยๆแล้วมันมีความแบบไม้อะมันมีความเก๋แล้วเมื่อกี้ไปลองร้านนาฬิกามานะครับพอดีไปอัปเดต wish list เกี่ยวกับนาฬิกาเนาะเพราะว่านาฬิกาของเอ็ดที่ลงไปอ่ะมันไม่มาในช่วงวันเกิดอะไรเงี้ยก็เลยไปอัปเดตเขาแล้วเซลล์เห็นเซลล์ก็บอกว่าอุ้ยน่ารักมากเลยกระเป๋าอะไรแบบโคตรน่ารักเลยคือสีเสืออะไรเงี้ยมันได้หมดเลยก็ขอขอบคุณมัมอูนะคะที่วันนั้นเอ็ดดี้รบกวนเขียน DM ไปแบบว่ารบกวนคุณแม่อูคุณแม่อูก็น่ารักมากเลยคุณแม่อูบอกว่าถ้าเป็นแม่แม่เลือกสีเขียวอะไรเงี้ยใบแรกที่เป็นสีสันแล้วเราก็พอเอามาเราก็happy มากเราคิดว่า I will use the most of it อะเพราะว่าสังเกตได้ว่าเอ็ดเป็นคนชอบสีเขียวนะคะก็อีกหน่อยจะกลายเป็นผีตานีแล้ว สวยมาก ก็เดี๋ยวจะทำ what fit in my bag ให้ดูเลยว่ามันใส่อะไรกันได้บ้างนะ FC เดี๋ยวเอ็ดดี้จะทำ what fit ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ essential ที่เอ็ดแบบว่าเวลาไปเที่ยวเวลาเดินทางหรือเวลาออกนอกบ้านที่อยู่ในยุโรปเนี้ยเป็นสิ่งจำเป็นที่เอ็ดจะพกตลอดนะครับ ก่อนอื่นเลย <laughs> อันนี้ ได้มาจากเมืองไทยนะน่ารักดีครับ เป็น power bank นะครับ ซึ่ง มันไม่ต้องมีสายชาร์จเนาะเป็น power bank ที่แบบติดกับ iPhone ได้เลยนะครับ แล้วก็หูฟังก็ส่วนมากจะยัด พยายามจะใส่อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ลิปมันใส่ได้ปะวะ พวกอะไรพวกนี้เอสจะพยายามหาซองใส่นะ เพราะว่าเวลามันแตกหรือ packaging มันหกอะไรเงี้ยกระเป๋าเราจะได้ ไม่เลอะนะฮะใส่ได้หรือเปล่าใส่ได้ ประมาณนี้แค่นี้ maximum capacity แล้วอย่างเงี้ยมันก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเนาะใส่กระเป๋าตังค์ใบเนี้ยคือเผลอมากเพราะว่าชอบมากเห็นเป็น Love at First Sight เลยนะครับของ Maison SBM เราจะทำรีวิวด้วยนะครับว่ามันยังไงแต่คือแบบสีมันสวยมากคือเราต้องยอมจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นป่ะข้างในกระเป๋ารุ่นไซงอนเนี่ย spacious มากนะครับแล้วก็อันนี้นะครับสี Blue Zanzibar นะครับของ Hermes เป็น Bastia Wallet นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ ถ้าชะนีอ่ะใส่ของได้เยอะเลยนะเอ็ดว่าใส่เครื่องสำอางใส่อะไรอย่างเงี้ยได้อีกอันนี้นะครับเวลาวิงเวียนเนาะเมารถเมาเรือก็ไทยบาร์มนะครับสปอนเซอร์แต่พวกนี้เอสจะหาซองพลาสติกใส่นะเพราะเอสกลัวว่า packaging มันไม่ secure แล้วเดี๋ยวมันจะ หกเลอะกระเป๋าเราเนาะเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะพวกนี้เอสอาจจะหาซองใส่เครื่องสำอางที่ใส่ของ miscellaneous ของเอสเนี่ยจะเป็นซองแฮร์ลอตเงี้ยมันใหญ่กว่ากระเป๋าเนาะก็ใส่เข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเอสคงต้องหาซองพลาสติกใส่แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่ามันเห็นป่ะมัน spacious มากเนี่ยแล้วใส่แว่นกันแดดอีกอันหนึ่งก็คือฟิตได้สบายๆเราใส่แว่นกันแดดเนี่ยของ Celine อันใหญ่ก็ยังเนี่ยเห็นป่ะ ปิดได้สบายๆแต่อันนี้ก็น่าจะเป็น maximum capacity ถ้าจัดดีๆมันใส่แบบ เครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ได้อีกนะก็ลองดูนะคะแต่ฟิตเยอะมากอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะ
ก็จบไปแล้วนะครับในการรีวิวกระเป๋า Saigon Souffle ที่เป็นทรง soft นะคะของแบรนด์ Goyard บนช่อง Eddy Voyage365 นะคะ
มี FC ตั้งฉายาให้นะคะเป็น Girl with the Green Bag นะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ สปอนเข้ามาได้ตลอดนะคะเพราะว่าเอ็ดดี้ใช้เงินเยอะมากต้องการเงินร้อนเงินมากนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ bye bye ไปงานกฐินละ
เพื่อนๆที่ชอบวิดีโอนี้แล้วอยากส่งกำลังใจนะครับเป็นแรงสนับสนุนให้ช่อง Eddy Voyage365 นะครับตอนนี้ YouTube เขามี option ที่เรียกว่า Thanks ทุกใต้วิดีโอของ Eddy Voyage เลยนะครับสามารถลงไปแล้วกดแล้วก็เติมน้ำมันเป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ได้แล้วนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายรับงานเอ็นค่ะติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณค่ะบาย